เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ผมเข้าทำงานใหม่ๆ ณ จังหวัดฉะเชิงเทรา ผมเดินทางเป็นประจำด้วยการโดยสารรถไฟ จากจังหวัดปราจีนบุรีไปกลับจังหวัดฉะเชิงเทราในทุกวัน ซึ่งผมจะต้องเดินทางด้วยรถไฟเที่ยวแรก จากปราจีนบุรีเพื่อไปทำงานที่ฉะเชิงเทรา และเดินทางด้วยรถไฟเที่ยวสุดท้ายจากฉะเชิงเทราเพื่อกลับบ้าน หากวันไหนมาขึ้นรถไฟไม่ทัน ก็จะต้องไปขออาศัยพักกับเพื่อนที่หอพัก ผมใช้ชีวิตเช่นนี้เป็นประจำ แต่แล้ว ในเช้าวันหนึ่งที่ผมโดยสารรถไฟจากสถานีปราจีนบุรี ในเที่ยวรถไฟตี 5 เศษๆ เพื่อเดินทางไปทำงานที่จังหวัดฉะเชิงเทราเช่นทุกวัน ด้วยความที่เป็นรถไฟเที่ยวแรก ที่ยังเช้ามาก โดยรถไฟเที่ยวแรกนี้ จะเริ่มออกเดินทางจากสถานีรถไฟปราจีนบุรี ผ่านสถานีรถไฟฉะเชิงเทรา และสิ้นสุดที่สถานีหัวลำโพง ดังนั้น เมื่อขึ้นรถแล้ว ผมมักจะนั่งหลับ เพื่อพักเอาแรง จนรถไฟถึงสถานีบางน้ำเปรี้ยว ซึ่งถึงก่อนสถานีรถไฟฉะเชิงเทรา ก็จะลุกมาล้างหน้าล้างตา เตรียมตัวลงในสถานีฉะเชิงเทราที่อยู่ถัดไป หากวันไหนนั่งหลับเพลิน ก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากลุงลุงป้าป้า หรือพี่ๆแม่ค้า ที่โดยสารมาด้วยกันตั้งแต่สถานีรถไฟปราจีนบุรีช่วยปลุกให้ และวันนี้ก็เช่นกัน เมื่อใกล้ถึงปลายทางสถานีฉะเชิงเทรา ผมเตรียมตัวลงจากรถไฟ เมื่อดูนาฬิกาเป็นเวลา 6:35 น.อ้อผมลืมบอกไปว่า เวลาผมโดยสารรถไฟ ผมจะนั่งที่ตู้โดยสารตู้แรกทั้งไปและกลับ เพราะจะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้า และพนักงานรถไฟนั่งประจำ ซึ่งพนักงานรถไฟนั้น ตำแหน่งของพี่เขาคือ พนักงานห้ามล้อ ชื่อเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ซึ่งพี่เขาจะทำหน้าที่ในการตรวจตั๋วโดยสาร แก่ผู้โดยสารทุกๆขบวน เมื่อรถไฟถึงสถานีฉะเชิงเทรา ผมก็ลงรถไฟตามปกติ ซึ่งตู้แรกของขบวนรถไฟ จะอยู่เลยที่ทำการสถานี ไปจนเกือบสุดชานชาลาของสถานี หลังจากที่ผมและผู้โดยสารลงจากรถไฟ นายสถานีก็ให้สัญญาณรถไฟเคลื่อนตัวออกจากสถานีฉะเชิงเทรา ขณะนั้นผมสังเกตเห็นว่า มีผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่บนเก้าอี้ที่ทำจากไม้หมอนรางรถไฟ ในสภาพนอนคว่ำหน้านิ่งไม่ไหวติง แต่ที่น่าแปลกใจคือ ทั่วทั้งร่างกายของเขาเต็มไปด้วยหยดน้ำค้าง ที่น่าจะเกิดขึ้นจากอากาศที่หนาวเย็นในเวลาค่ำคืน แต่ทำไมชายคนนี้ถึงนอนโดยไม่รู้สึกอะไรเลย ระหว่างที่ผมกำลังยืนมองชายคนนั้นอยู่ ก็มีผู้โดยสารคนอื่นๆเริ่มเดินมาหยุดดูร่วมกับผมด้วยเช่นกัน แล้วก็มีเสียงของชายคนหนึ่งถามออกมาว่า เขานอนหลับหรือว่าตายไปแล้ว ทำไมนิ่งจัง ผมเอง เมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็เดินถอยหลังออกมา 2-3 ก้าว พอรู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบเหมือนกันว่าที่ผมยืนดูอยู่นี่ มันเป็นคนที่มีชีวิต หรือคนที่ตายไปแล้วอย่างที่ชายคนนั้นร้องถามออกมา และแล้วทั้งผมและผู้โดยสารคนอื่น ก็ร้องเรียกชายคนนั้นให้ตื่น พี่พี่พี่ได้ยินหรือเปล่า ตื่นได้แล้วครับ เงียบไม่มีเสียงตอบรับ หรือการตอบสนองจากชายคนนั้น ขณะนั้น คนเริ่มเดินมามุงดูกันมากขึ้น นายสถานีรถไฟฉะเชิงเทราก็เดินมาดู พร้อมกับพนักงานคนอื่นๆนายสถานีรถไฟบอกให้พนักงานลองปลุกด้วยการเขย่าตัว ปรากฏว่า พอพนักงานท่านนั้นเอามือสัมผัสที่ตัวชายผู้นั้น ก็ร้องออกมาอย่างตกใจว่า นายครับตัวแข็งทื่อเลยคงเสียชีวิตมานานแล้ว ทุกคนที่มุงดู รวมถึงตัวผมเองด้วยก็ตกใจจนต้องเดินถอยหลังออกมาให้มากขึ้น โดยเฉพาะตัวผมเอง ซึ่งเดินมาเห็นเป็นคนแรกทั้งตกใจทั้งใจสั่น เพราะหลงเรียกพี่เขาให้ตื่นอยู่ตั้งพักหนึ่ง หลังจากนั้น นายสถานีรถไฟก็ให้พนักงานโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตัวผมเองก็เดินทางไปทำงานตามปกติ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมต้องมาประสบกับเหตุการณ์ชวนขนลุก ตั้งแต่โดยสารรถไฟมาทำงานเป็นปี ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ไหนชวนสยองเท่านี้ หลังจากวันนั้น ผมไม่กล้าเดินไปรอรถไฟที่เก้าอี้บริเวณนั้นอีกเลย เมื่อเวลาที่จะลงรถไฟในช่วงเช้า ผมก็จะเดินมาลงในตู้โดยสารถัดมา เพราะยังจำภาพหลอนในวันนั้นได้ติดตา แต่เหตุการณ์สยองของการเดินทางโดยรถไฟของผม ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากนั้นอีกหลายเดือนต่อมา ในการเดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟขบวนสุดท้าย เริ่มที่เวลา 1:10 น.จากสถานีรถไฟฉะเชิงเทรา หลังจากที่ผมเดินขึ้นรถไฟขบวนสุดท้าย ซึ่งในวันนั้นเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ และมีวันหยุดติดต่อไปจนถึงวันจันทร์ ทำให้ขบวนรถไฟนั้นมีผู้โดยสารเป็นจำนวนมาก เหมือนเช่นทุกครั้งที่มีวันหยุดติดต่อหลายวัน ทำให้ตู้โดยสารตู้แรกที่ผมนั่งประจำ เต็มไปด้วยผู้คนโดยสาร ผมจึงต้องเดินมาที่ตู้โดยสารถัดมาอีก2ตู้ถึงได้ที่นั่ง หลังจากนั้น ก็นั่งหลับไปสักครู่ รถไฟก็มาถึงสถานีรถไฟบางน้ำเปรี้ยว ซึ่งเป็นสถานีที่มีผู้โดยสารลงเป็นจำนวนมาก ถัดจากสถานีรถไฟฉะเชิงเทรา และส่วนใหญ่จะเป็นผู้โดยสารที่มาลงที่นี่มากกว่าจะมาขึ้น หลังจากรถไฟออกจากสถานีรถไฟบางน้ำเปรี้ยว ผมตั้งใจว่าจะลุกไปนั่งที่ตู้โดยสารตู้แรกของขบวน เหมือนเช่นทุกวัน แต่แล้วผมก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง เดินเข้ามาในตู้โดยสารที่ผมนั่งอยู่ เธอเป็นคนหน้าตาจัดว่าสวยมาก สวมชุดกระโปรงยาวสีขาว ใบหน้าหวานเรียบหรูดูสุภาพ การแต่งกายเรียบร้อย หญิงสาวคนนั้นนั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับผม รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ขอโทษนะคะพี่ ที่นั่งนี้มีคนนั่งไหมคะ เธอพูดด้วยเสียงนุ่มนวล ได้ครับว่างครับ เชิญเลยครับ ผมพูดตอบเธอไปพร้อมยิ้มรับ ความตั้งใจที่จะย้ายที่นั่งของผมตอนนี้ต้องยกเลิกไปโดยปริยาย น้องจะไปปราจีนหรือครับ ผมถามเธอเพราะเห็นว่าอีก3สถานีก็จะถึงสถานีปลายทางปราจีนบุรีแล้ว ใช่ค่ะ ทำไมพี่ถึงรู้ล่ะคะ เธอถามผมกลับมาคงสงสัยว่าผมรู้ได้อย่างไร อ๋อ พอดีผมเห็นว่าเหลืออีก3สถานีก็จะถึงปลายทางสถานีปราจีนบุรีแล้ว แล้วระหว่าง3สถานีก็มีแต่สถานีที่มืดมากๆ น้องคงไม่เดินทางมืดๆครับ พี่เก่งมากเลย แล้วพี่นั่งรถไฟทุกวันไม่เบื่อหรือ เธอถามผม แต่เป็นคำถามที่ทำให้ผมค่อนข้างสงสัยไม่น้อย เพราะผมกับเธอเพิ่งจะพบกันวันแรก แต่ทำไมเธอถึงรู้ว่าผมนั่งรถไฟทุกวัน แปลกมาก แต่ผมก็คิดว่าเธอคงพูดไปแบบเดาๆไปอย่างนั้นเอง ขอโทษนะครับ แล้วน้องชื่ออะไรล่ะครับ ผมถามได้ไหม อ๋อ หนูชื่อขวัญ ดวงขวัญค่ะ แล้วพี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อพี่ต่อครับ ยินดีที่รู้จักนะคะ ครับ ระหว่างนั้น พนักงานห้ามล้อก็เดินมาตรวจตั๋วโดยสาร ซึ่งเป็นปกติที่หลังจากสถานีรถไฟบางน้ำเปรี้ยว พนักงานห้ามล้อก็จะมาตรวจตั๋วโดยสารเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนสิ้นสุดที่สถานีปลายทางปราจีนบุรี แต่ที่น่าแปลกมากก็คือ เมื่อพนักงานห้ามล้อเดินมาถึงที่เก้าอี้ที่ผมนั่ง ผมยื่นตั๋วให้ตรวจตามปกติ เมื่อพนักงานห้ามล้อตรวจตั๋วโดยสารของผมเสร็จ ก็เดินไปโดยไม่ขอตรวจตั๋วโดยสารของน้องขวัญเลย ในใจของผมตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรอีกเหมือนเดิม เพราะคิดว่าพี่พนักงานห้ามล้อคงคิดว่าเธอเป็นเพื่อนผม ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ เพราะผมกับพนักงานห้ามล้อทุกคนก็รู้จักกัน ด้วยเพราะผมเดินทางประจำทุกวัน จนจำกันได้ และก็พูดคุยกันทุกวัน อ้าว วันนี้ทำไมนั่งตู้นี้ไม่ไปนั่งด้วยกัน อ๋อ พอดีนั่งคุยกับเพื่อนนะครับ พนักงานห้ามล้อสอบถามพร้อมกับมองหน้าผมอย่างแปลกๆ หลังจากนั้น ผมและน้องขวัญก็คุยเรื่องอื่นๆ อีกเล็กน้อย รถไฟก็เดินทางใกล้จะถึงสถานีปลายทางปราจีนบุรี ผมมองนาฬิกาที่ข้อมือบอกเวลา สองทุ่มห้า นาทีรถไฟใกล้เทียบชานชาลาสถานี ขอบคุณพี่ที่คุยเป็นเพื่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสวันหน้าพบกันใหม่นะคะ น้องขวัญบอกลาผมเมื่อรถไฟกำลังชะลอความเร็วเข้าเทียบชานชาลา ขอบคุณน้องเช่นกันครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมก็ขอบคุณเธอและบอกลาเช่นกัน อีกไม่นานพี่ก็คงได้ย้ายกลับบ้านแล้ว ยินดีด้วย ตั้งใจทำงานนะคะ ประโยคสุดท้ายที่เธอบอกพร้อมกับรถไฟหยุดจอดที่ชานชาลาสถานี สร้างความประหลาดใจให้ผมมากขึ้นเป็นครั้งที่3แต่ด้วยความที่ต้องรีบเดินลงจากสถานีรถไฟ เพราะอีกไม่นาน หลังจากรถไฟจอดในสถานีก็จะดับไฟที่สถานี ผมเดินลงรถไฟ แต่ก็หันหลังกลับไปมองหาน้องขวัญ ตั้งใจจะถามว่าเธอจะกลับอย่างไร แต่ผมก็มองไม่เห็นเธอ ทั้งที่เธอก็เดินตามผมลงมาจากรถไฟพร้อมๆกัน ผมยืนมองหาเธออยู่พักใหญ่ ก็ไม่เห็นเธอเลย สร้างความประหลาดใจให้แก่ผมเป็นอย่างมาก ระหว่างนั้น พี่พนักงานห้ามล้อเดินลงมาจากรถไฟพอดี พี่เห็นผู้หญิงที่นั่งคุยมากับผมหรือเปล่า ไม่รู้หายไปไหน มีรถกลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมสอบถามพี่พนักงานห้ามล้อ ใครกัน พี่เห็นเรานั่งมาคนเดียว พี่ถึงถามไงว่าทำไมไม่ไปนั่งด้วยกัน อ้าว คำตอบของพี่พนักงานห้ามล้อ ยิ่งทำให้ผมแปลกใจขึ้นไปใหญ่ แต่คราวนี้นอกจากแปลกใจแล้ว ผมรู้สึกได้ว่าขนลุกและตัวชาหน้าชาไปด้วย ได้ยินดังนั้น ผมรีบเดินออกจากสถานีรถไฟปราจีนบุรี เดินทางกลับบ้านในทันที ตลอดทางกลับบ้าน ผมรู้สึกถึงความอึดอัดรอบตัว มันราวกับมีบางสิ่งกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมกลับไปถึงบ้านด้วยใจที่เต้นระรัว หลังจากเข้านอนในคืนนั้น กว่าที่ผมจะข่มตาหลับลงได้ ภาพของน้องขวัญที่หายไปจากสถานี ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของผม จนผมต้องลุกขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระ จึงหลับลงไปได้ จากเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ทุกครั้งของการเดินทาง ผมจะเลือกนั่งในตู้แรกของขบวน ซึ่งมีพนักงานห้ามล้อนั่งอยู่ด้วยเสมอ และอีกไม่นานจากวันนั้น ก่อนที่จะสิ้นปี ผมก็ได้ย้ายกลับมาทำงานที่บ้าน ตามที่น้องขวัญบอกเอาไว้จริงๆสำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แก่เพื่อนๆ และท่านที่ต้องการแบ่งปันประสบการณ์หลอน หรือเรื่องเล่าสยองขวัญให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง สามารถส่งมาให้ผมได้ทาง e-Mail และแอปพลิเคชัน LINE ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ